แล้วถ้าอย่างพี่ลบได้ไหม
ลบได้
เยอะอยู่นะ
ลบได้ทุกคนคะต่อไปเดี๋ยวเป็นตาพี่โน้ตนะคะที่จะลบแขน แหม เขาไม่ได้ผ่าตัดแหมเขาแค่เลเซอร์
เอา
ไม่ต้องขนาดนั้นเขาลุกได้
ค่อยๆเดินดิ
รอข้างนอก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับบีนะคะ
อยู่กับพี่โน้ตนะครับ
อยู่กับ
เจนค่ะ
วันนี้ทุกคนคงแปลกใจว่าทำไมถึงมาเปิดคลิปกัน 3 คนตอนนี้เราอยู่กันที่กังนัมคลินิกนะคะสาขาซีคอนสแควร์
ครับผม ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ครับ
คือวันนี้บีจะมาเติมโปรผิวที่ตอนนี้ที่คลินิกเขามีโปรอยู่แต่เผอิญตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นพี่โน้ตลบรอยสักฟรีต่อ
อือหือ
1 คนขนาดไม่เกิน
อืม
2 นิ้วคือจะเป็นลบคิ้วก็ได้อย่างนี้นะ2 นิ้วหรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้จะเป็นแบบนี้ก็ได้คือได้หมดทุกคนค่ะสามารถเข้ามาทดลองลบรอยสักฟรีได้นะคะคนละไม่เกิน
อือหือ
2 นิ้วคือวันนี้ที่เอาพี่เจนมาเนี่ยเพราะว่าพี่เจนมีปัญหาเรื่องรอยสัก
2 นิ้ว อืม
คือรู้จักกันแล้วก็สนิทกันมากพี่เขาเนี่ยเขาจะชอบแบบแต่งตัวแนวแบบแต่งตัวเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยถ่ายแบบนะคะ
เซ็กซี่นิดนึง เพราะว่ามันเป็นงาน
อ่าฮะเพิ่นว่าวันนั้นน่ะเห็นรอยที่หน้าท้องเขา
อ่าฮะ
หนูก็เลยโทรถามว่าอยากลบรอยสักไหม
อ่า
อ่า
พอดีเลยพี่เขาบอกว่าอยากลบรอยสักพอดีอ่ะเดี๋ยวเรามาถามปัญหาดีกว่าว่าแบบเพราะอะไรทำไมถึงอยากลบ
ที่อยากลบเพราะว่าจริงๆแล้วคือเป็นคนชอบแต่งตัวแบบเซ็กซี่แบบชอบใส่เสื้อแบบเอวลอยแล้วมันจะเห็นหน้าท้องใช่ไหมเพราะมัน
อืม
อือหือ
เห็นหน้าท้องเงี้ยคือปัญหาผู้หญิงอะเชื่อเลยว่าร้อยท้องร้อยอะคนที่มีปัญหาเรื่องรอยสักใช่ไหมที่แบบก็ต้องคอยเอาครีมมาปิด
อือฮะ มันไม่มั่นใจใช่ไหม
ใช่ต้องคอยเอาครีมปิดเอาครีมรองพื้นที่หนาๆปิดบางทีพอเอารองพื้นหนาๆปิดปุ๊บพอเราใช้ชีวิตประจำวันทั้ง
อืม
อือหือ
วันอะครีมมันก็เริ่มร่อนแล้ว
อ่าฮะ
อืม
เริ่มร่อนทีเนี้ยก็เริ่มเห็น
ก็คือปิดไม่อยู่
ยังไงก็ปิดไม่อยู่
อ่าฮะแล้วแบบถามหน่อยพี่แบบรอยสักนี้ได้มาจากไหนได้มาได้ยังไง
เอาตรงนะคือจริงๆอ่ะเป็นครั้งแรกเลยนะที่จะพูด
อือหือ
คือไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยว่าได้มายังไง
อ่าฮะ
อืม
อือหือ
คือวันนั้นคืออยากลองเพราะจริงๆคือพื้นฐานนะเราเป็นคนที่ชอบมีรอยสัก
อือหือ อือหือ
เล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ตอนนั้นตั้งใจว่าจะไปสักไปรูปพระจันทร์ค่ะตรงนั้นพระจันทร์ก็จะมีดาวเล็กๆ
อือ อือหือ
อ่า
แล้วเป็นพระจันทร์แล้วก็แบบเป็นดาว3เม็ดลงมาน่ารักอะไรเงี้ย
อืม อือหือ
อืม
แต่สิ่งที่ได้คือ
คืออะไร
คืออะไร
เป็นตะขอค่ะ
ทุกคนดู
ได้เป็นตะขอลงมาเป็นรูปแบบตัวซีอะค่ะตัวซีแล้วก็เป็นขีดลงมาแล้วช่วงระหว่างสักตอนนั้นเราก็บอกว่าโอเคพอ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 ไม่ต้องละเจ็บ
อ๋อ
ไม่อ๋อ
เจ็บพอพักพัก
อ๋อ
ก็คือเป็นความผิดพลาด
ก็
ใช่
นั่นเองนะ
คือแบบ
ใช่
คะทุกคน
แล้วถ้าอย่างพี่ลบได้ไหม
ลบได้
เยอะอยู่นะ
ลบได้
โอเคเดี๋ยวลองให้เจนทำก่อน
เดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่าทุกคนค่ะก็ฝากติดตามผลงานพี่เจนด้วยนะคะฝากร้านนิดนึงค่ะ
ได้นะคะก็คือเพจร้านคือคุกกี้บาร์นะคะ
มีเพจไหม
อ่าฮะ
ถ้าหน้าร้านก็คืออยู่ที่โต้รุ่งสระแก้วลพบุรีนะคะ
พิกัดลพบุรีนะคะทุกคน
ใช่ค่ะชื่อร้านเจนนี่ช็อปนะคะ
อาหาไปซื้อไปใช้สอยจับจ่ายกันได้
อ่า
ได้
นะคะทุกคนโอเคกดไลค์กดแชร์กด
จ้ะ
Subscribe ด้วยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดข้างในกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะวันนี้
ครับ
เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกันดีกว่าโอ้เห็นไหมอันนี้ที่เขาเตรียมไว้ให้คืออร่อยฟินกินฟรี
อ๋อ กินฟรี
อันนี้แจกฟรีหยิบได้เลย
แจกฟรีใช่ปะ
แจกฟรีคนละขวดเดี๋ยวให้พี่น็อตอะเฮ้ย เธอ ไม่ใช่เขาให้กินแค่คนละขวด
แจกฟรีไม่ใช่เหรอ
พี่เขาบอก คนละขวดคนละขวด
หยอกหยอก หยอกเห็นบอกว่าแจกฟรีเห็นของฟรีไม่ได้ด้วยดิ
ที่บ้านไม่มีร้านขายของชำ
ที่บ้านไม่ได้ซื้อไว้
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่า ทุกคนคะคือตอนนี้นะคะเราก็ระหว่างรอยาชาเราก็จะมาเติมวิตามินผิวกันก่อนคือวิตามินผิวเนี่ยคือวิตามินซี
ครับ อือฮึ ใช่แล้ว
นะคะคือตอนนี้ราคาโปรคือ99 บาทเฮ้ยมันมีเหรอวะเคยมีปะ
ถูกมากไม่เคยได้ยิน
อ่ะไม่เคยได้ยินทุกคนอันนี้คือโปร99 บาทตอนนี้
ราคาดีมากต้องบอกเลย
ราคาดีมากและตัวยาดีมากเพราะว่ารอบนี้เป็นรอบที่2แล้วที่บีมานะคะรอบแรกไปที่แจ้งวัฒนะ
อือฮึ ใช่
รอบนี้มาศรีนครินทร์โอเคตอนนี้เดี๋ยวให้พี่เจนให้อาหารผิวก่อน
ทีละคน
ทีละคนเพราะว่าที่นี่มีแค่เตียงเดียว
เพราะว่าเดี๋ยว ใช่แล้วเดี๋ยวให้เจนให้ก่อนละกัน
อ่าฮะโอเคค่ะ
โอเค
ใช่เส้นหนูเล็กมาก
อะไรนะ
เส้นเล็ก
เส้นหมี่เหลืองได้ปะ
บอกว่าเส้นเล็ก
ก็บอกว่าหมี่เหลืองได้ไหมล่ะ
เอ๊ะก็พูดว่าเส้นเล็ก
ถ้าไม่ได้ตากล้องแย่เลยนะ
ทุกคน
ขอเปลี่ยนเป็นข้างนั้น
ขอเปลี่ยนเพราะว่าเส้นเล็กค่ะทุกคนโอ้99 บาทโคตรดีแล้ววิตามินซีนะคะคือทุกคนมันจะตอบโจทย์สำหรับคนที่นอนดึก
อืม
พักผ่อนน้อยแบบบี
ใช่
นะคะแล้วก็พี่โกะด้วยนะคะแนะนำทุกคน
ทุกคนครับระหว่างรอบีกำลังให้อาหารผิวอยู่นะครับผมตอนนี้ก็เจนให้เสร็จแล้วนะครับการที่แบบว่ามาแบบลบรอยสักธรรมดาผมว่ามันแบบมันดูธรรมดาไปนะผมก็เลยแบบว่าวางแผนกับเจนเลยบอกว่าอยากจะมาแกล้งบีสักนิดนึงคอนเทนต์ที่ผมคิดไว้ก็คือผมจะแกล้งแบบว่าจู๋จี๋กันกับเจนเพราะว่าบีเป็นเพื่อนสนิทกับเจนนะครับก็แบบแกล้งจู๋จี๋กันแบบแกล้งแบบกระหนุ่งกระหนิงกันให้บีสงสัยว่าเฮ้ยมันมีอะไรมากกว่าคำว่าคนรู้จักกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยให้มันผิดปกติอะทุกคนเดี๋ยวเรามาดู
ค่ะ ใช่แล้ว
react บีกันนะครับว่ามันเห็นแบบเนี้ยมันจะเป็นยังไงทุกคนมันจะโวยวายไหมหรือว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะอันนี้ทำได้ไหม
ลองดูมา
มันจะโวยวายหรือเปล่าลองมาลุ้นกันนะครับทุกคน
กลัวไหม
ความรู้สึกเป็น
โอ้ยมาขนาดนี้ไม่กลัวแล้ว
อันนี้ถามก่อนขอถามความรู้สึกโอ้โหยังชิว
ไม่กลัวชิลมาก
โย
เริ่มกันเลย
อ้า
เว้ย
ย
เดี๋ยว
เจ็บเหรอ
อะไรเจ็บเหรอ
ตกใจสิ
เดี๋ยวพี่พยาบาลก็ตกใจ
ตกใจ ตกใจ เป็นไรนะ
ตกใจสิ
ทุยนึกว่าเจ็บแล้วโถ
กู
ตกใจหมด
โอเคค่ะ เจ็บไหมพี่
มันกลัวเสียงเนี่ย
ตกใจเสียง
อ๋อ
เสร็จแล้ว
เสร็จ ฮะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
โคตรไว
ไวมาก
โคตรไวอ่ะ
ทุกคนคะต่อไปเดี๋ยวเป็นตาพี่โน้ตนะคะ ที่จะลบแขนพี่พูดไว้อ่ะพี่บอกว่าต้นคลิปว่าจะลบไม่ใช่เหรอคะ
ก็จริงเหรอ ไม่เป็นไรดีกว่ามั้งไม่เป็นไรดีกว่ามั้ง
ทำไมอ่ะ
ไว้รอรอบหน้าก็ได้มั้ง
พระจันทร์ไปแล้วจ้าบอกลาพระจันทร์
มันไม่ใช่ว่าจันทร์มันคือ
อ๋อเหรอ
อ๋อมันเป็นเบสมันเป็นเบสระหว่างลบเสร็จนะครับเขาให้ประคบเย็นก่อนอันนี้น้ำแข็งเดี๋ยวประคบ
ตะขอ ทำไม อ่ะจะไม่ให้พี่พยาบาลทำ
เอาก็ ไม่เป็นไรหรอกทำได้แป๊บเดียวพี่ทำเอง
เอ้า
เย็นนะ
ถามใคร
หามโก้สิหนูประคบเลยเรา
อ่ะแล้วไม่ให้พี่เขาทำให้
ไม่เป็นไรหรอกพี่พยาบาลเขายุ่งๆเดี๋ยวพี่ทำแทนได้
เอาดี
แค่นี้เองโถ
จ้ะ
อันนี้คือไหวปะ
ได้
หายแสบนะ
หายแล้วหายแล้ว
ฮะ คุยกับใคร
คือเจนถามว่าหายแสบหรือยังเขาให้ประคบให้มันพอหายแสบ
อ๋อหายแล้ว ไม่แสบหรอกน้ำแข็งมันเย็น
อันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้ว มาลุกไหวปะ
ไปยังเดี๋ยวเราไปปิดคลิปข้างนอก แหมเขาไม่ได้ผ่าตัดแหมเขาแค่เลเซอร์
เอา
ไม่ต้องขนาดนั้นเขาลุกได้
ก็คนเพิ่งเลเซอร์เสร็จมันก็ต้อง
ทำไม
พยุงกันนิดนึง มา ค่อยๆเดินดิ
รอข้างนอก ทุกคนคะโอเคสำหรับวันนี้พี่โกะแบบบอกทุกคนหน่อยว่าวันนี้เจ็บไหม
ครับผม
คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้เจ็บแต่ว่าตกใจเสียงนิดหน่อย
ตกใจเสียงนะคะทุก
ตกใจเสียง
ตกใจเสียง
คนจริงๆคือแป๊บเดียวคือแบบเฮ้ยอะไรวะเสร็จแล้วคืออะไร
ใช่ที่ตกใจมากคือเขาดึงออกก็เลยถามหันไปถามพี่เขาว่าเสร็จแล้วเหรอครับเสร็จแล้ว
ใช่ทุกคนไวมาก
ไม่ถึง10 วิ
อ่าฮะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับพี่มีอะไรอยากจะฝากสำหรับคนที่แบบว่ารอยสักที่เกิดจากความผิดพลาด
รอยสักที่เกิดจากความผิดพลาดก็คือคนที่แบบสักแล้วแล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบเอ้ยตรงเนี้ยแบบว่าเราคิดว่าเราจะไม่ไปต่อแล้วเพราะปกติเวลาเราไปสักอะช่างสักทุกคนอะเขามักจะพูดว่าสักแล้วก็คือเสียแล้วให้มันเสียไปใช่ไหมก็ให้ทับไปแต่อันเนี้ยบางคนที่เขาแบบไม่อยากทับแล้วอะอยากลบแนะนำเลย
ที่นี่นะคะทุกคนไม่เจ็บนะคะแล้วก็ไม่ทิ้งรอยแผลเป็นนะคะ
ถูกต้อง และแป๊บเดียว
ทุกคนสามารถเข้ามาลบรอยสักได้ฟรี
ใช่แล้ว
นะคะที่นี่ที่เดียวนะคะที่กังนัมศรีนครินทร์นะคะ
ซีคอน
ซีคอนสแควร์ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นที่มีเครื่อง Picoway
ใช่แล้ว
นะคะที่มีมูลค่า 13 ล้านเนี่ยมีแค่ 4 เครื่องที่ประเทศไทยเรา
ครับผม
นะคะ ใครที่สนใจนะคะอยากเข้ามาลบรอยสักนะคะอันนี้ย้ำเลยว่าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยขนาดไม่เกิน 2นิ้วอ่ะแบบ2นิ้วคิ้วอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้คือได้หมดไม่เกิน 2นิ้ว
2 นิ้ว ก็คือแบบเป็นรอยแผลเป็นก็ได้นะสำหรับ
แล้วก็โปรฉีดผิววิตามินซีที่บีกับพี่เจนฉีดนะคะ
ครับ
99 บาทเข็มแรก 99 บาท
ตอบ
นะคะทุกคนเดี๋ยวบีจะทิ้งไลน์แอดไว้นะคะแอดไลน์ตามนี้เลยนะคะแอดกังนัมคลีนิกนะคะทุกคนแล้วก็แอดมาสอบถามแล้วก็จองทุกคนคะแอดไลน์เนี่ยคือเขารับจองแค่ผ่านในไลน์เท่านั้นคือมาหน้าคลินิกนี่ไม่ได้นะคะทุกคนต้องแอดไลน์เท่านั้นนะคะโอเคนะคะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับใครที่แบบว่า
ยังเจ็บอยู่ปะ
อยากจะแบบว่าลบรอยสักนะคะหรือว่าจะ
มันเจ็บเย็นเย็น
อ๋อไม่เจ็บ
มันเย็นเย็นน้ำแข็ง
ใช่ไหม
ถามว่ายังเจ็บอยู่ไหม
ต้องพูดหรอกของพี่เจ็บปะ
ใช่ไหม
เห็นไหม
คุยต่อพูดต่อทำงาน
จะปิดไหม
ก็ปิดดิอ่านเนี่ยปิดแล้วเนี่ย
โอเคค่ะทุกคนนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ใครที่สนใจนะคะอย่าลืมนะคะที่นี่กังนัมคลินิกศรีนครินทร์ซีคอนสแควร์
อืม ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย กินอะไรอ่ะอยากกินซูชิ
ซูชิไง
กินไหมพี่
เอา
ไป
ซูชิก็ได้
ไปเดี๋ยวไปกินฝั่งนู้นต้องเดินไปฝั่งนู้นหาครีมไม่เจอ
คอแห้งอะดิใช่ปะ
หิวน้ำ
คืออะไรวะ
ฮะ หมายถึงอะไร มันมีขวดเดียวอ่ะจะกินไหมล่ะ
อันนี้เอาพี่เขามาถ่ายคลิปหรือว่าแบบเขา
ก็คือเขาเป็นคน
ไม่ได้ป่วย
เขาโอ้ทราบเป็นธุระมาให้เรา
ไม่ตั้งแต่ในห้องแล้วคือเขาไม่ได้ผ่าตัดเนี่ยเขายืนได้เขาไม่ได้ผ่าตัดมึงไม่ต้องพยุง
เขาทราบเป็นธุระให้เราก็ดูแลเขานิดนึง
อะไรแล้วคืองงเขาไม่ได้พูดอะไรเลยกูพูดงกงกคือกูไม่ได้กินน้ำ
พี่บอกว่ามันมีขวดเดียวไงหนูจะกิน
อันนี้คือนอกบทหรือเปล่า
ไม่นี่เนาะก็มันมีขวดเดียวหนูจะกินไหมล่ะ
อันนี้คือพี่หนู
ก็รู้
เขาไม่ได้ป่วยนะเขาไม่ได้ผ่าตัดเขาเลเซอร์เฉยๆ
เอาพี่ก็แค่แบบเขาแบบมาเป็นธุระให้เรา
ไปกินข้าวเลย
ไปแล้วทุกคนรอบนี้เอาให้ร้อนเอาให้ออกอาการ อุ้ย
เขาพูดเองได้
อะไร
เกินแล้ว
ก็เชือกรองเท้าหัวรูด
เกินแล้วเขาพูดเองได้
แล้วมากระชากหัวอะไรเนี่ย
แล้วทำไมอ่ะคืออะไรอ่ะมึงยังจะผูก
เอ้า
เกินไปแล้วเกินไปแล้วไม่ใช่เขานะมึงอ่ะเกินไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
คือตั้งแต่ข้างในแล้วอ่ะคือจะอะไรขนาดนั้นนะอันนี้ไม่ได้ว่าพี่เขานะคือพี่จะอะไรขนาดนั้นแสดงออกชัดเกินไปปะเขาแค่แบบเลเซอร์ทำไมจะต้องพยุงทำไมจะต้องประคบน้ำแข็งพยาบาลก็มีเขาดูแลดีจะตายคลินิกเนี้ยมันเกินไปปะพี่ก็ต้องให้หน้าหนูมั่งดิ
มันไม่ได้มีอะไร
มึงคิด
ผมคิดเยอะไปอ่ะ
หรือไม่คิด
มีนิดนึงอะไร
เห็นนะเห็นปะบอกแล้วคนอย่างมึงอะโน้ต
เดี๋ยว
ช่างเถอะ
ทุกคนครับตอนนี้ต้องบอกว่าบีมันเริ่มไม่พอใจแล้วแหละผมว่ามันน่าจะงอนหนักอยู่
หนักเลย
<laughs> แต่ว่ามันก็แบบไม่กล้าโวยวายอะไรนะเพราะว่านี่ก็เป็นเพื่อนอะไรเงี้ยนี่และนี่ก็เป็นห้างด้วยแต่ปกติถ้าอยู่บ้านนะผมโดนไปแล้วตรงนี้ก็ต้องรีบไปเฉลยก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนที่บีมจะเข้าใจผิดนะครับ
ถูกต้อง
อันนี้ อันนี้
เป็นไร
อะไร
เป็นอะไรแล้ว
หิวข้าวแล้วไม่ได้เป็น
งอนเหรอ
ไม่
ไม่งอน โอเคไม่เป็นไร <laughs> <laughs> พี่หยอกพี่แกล้งเล่นนะถามไอ้เจนดิ
ถ้าไม่ใช่พี่เจนนะ บอกเลย
<laughs> รู้นะ
เตรียมกันไว้แล้ว
คือพี่น้อยก็เอาเขาด้วยคือตอนแรกบอกบีมโอเคไม่มีอะไรแล้วบีปิดคลิปได้เลยมันเนี่ยปิดคลิปจบนี่แหละโอเคเดี๋ยวพี่ปิดเองเดี๋ยวพี่ใส่นั่นนั่นนี่ปิดได้เลยคือหลอกคือรู้กันหมด
ไหน ไหนก็มาแล้วไหนๆก็มาแล้ว ก็อยากแบบอยากรู้ว่าจะห้างจะแตกไหมขำขำนะฮะ
จ้า ยัง โอเค
อันนี้ไม่โกรธนะ
โกรธ
ฮะ
นิดนึง
แผลหายยังแผล
เฮ้ยมึง เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะเอาจริงแล้วโอเคไปแล้ว
ทุกคน เดี๋ยวมาหาอะไรกินกันก่อนนะครับทุกคนนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับทุกคน
แล้วก็อย่าลืมฝากไปติดตามพี่เจนด้วยนะคะทุกคนพี่เจนกับพี่โกะคือคนเดียวกันโอเคปะ
คนเดียวกันแล้วก็บีกับเป๊ปซี่ก็คนเดียวกันนะฮะเดี๋ยวเรียกเราว่าที่รักได้นะ
อ่า
ไปเถอะทุกคนปิดคลิป